มันแสบกว่าขาโตะอีกเลยอืม
เป็นจังไดบอกเบิ่งดู
นัวอืม
ได้อยู่นะอยู่
นะ
ไข่แข็งไง
ไก่แข็งไก่แข็ง
ไข่แข็งไข่แข็ง <laughs> จัดไปนี่ครับ คนที่ชอบจริงๆก็คือทางนี้นะครับนี่
เอ้ย
เอาลองมึงดูต้มอึ่งแบบอีสาน
เยะ อย่างผัวกิน
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านพานยักษ์เหมือนเดิมนะครับ นี่นี่นี่วันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มอึ่งเห็นไหมเห็นตัวอึ่งไหมในนี้ ตัวน่ารักน่ารักพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลวกน้ำนะครับ แล้วก็จะไปนำไปประกอบอาหาร เมนูวันนี้คือ
ตัวอึ้ง
เอาพี่หันหัว
โอ้ยฟันเนาะ
บ้าในกล้องไหมปิดปิดกล้องพอเวลาในกล้องแล้วหันหนี้ไหม จากลวกน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อึ่งปากขวดแถวบ้านเราไม่ค่อยมีนะครับ ภาคใต้จะมีทางอีสานเยอะนะครับ ไป เดี๋ยวเราเอาไปประประกอบอาหารกันครับ
แจ๋วนะ
ที่หั่นอยู่นี่ก็จะเป็นคานะครับ แล้วก็มาดูทางนี้นะครับ ในหม้อกำลังตั้งไฟไว้นะครับใส่ตะไคร้ใบมะกรูดและขมิ้นและหัวหอมหัวกระเทียมนะครับ แล้วก็ตามด้วยข่าหั่นแว่นนะครับ
ใส่เกลือจ้า ไปช้อน
นี่ก็คือเกลือนะครับ เติมลงไปแล้ว ในถุงนี้เป็นยังนี่
ใบมะขาม
ใบมะขามอ่อนแม่นวะ
ใช่แล้ว นี่คือใบมะขามอ่อน
ก็คือจะใส่ลงไปเลยนะครับ ตอนน้ำยังไม่เดือดนี่แหละ ใส่ลงไปเลย ใส่หลายสมหลาย <laughs> สูตรพันยักษ์
พอก่อนนะครับเดี๋ยวต้องขับลงมันนะที่ใช้อึง
เอาน้ำเดือดปุดๆแล้วนะครับ เราจะเติม
เติมวัตถุดิบ
พระเอกของเราลงไปนะครับ อึ่งปากขวด ไปแล้วครับ ลงหม้อไปแล้วทีนี้
ใส่ลงไปเลยจ้า
ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ สูตรของใครของมันอันนี้เป็นสูตรของพานยักษ์
ไม่มีฟองนะครับ จะบอกให้ นี่ก็รอปรุงนะครับ
นี่แหละครับ ใส่ลงไปเรียบร้อยก็ประมาณนี้เลยครับ รอปรุงนะครับ อีกทีหนึ่งให้อึ่งมันเปื่อยสักหน่อยเนาะ
ใช่แล้ว
เพื่อจะได้กินง่ายๆควร
รับรองเปรี้ยว
รอให้น้ำเดือดนะครับนี่นะครับ ช่วงรอต้มอึ่งเดือดนะครับ ก็พาให้พันยักษ์พาชม อันนี้อะไรมันยังนี่
กระท่อมมาเลยจ้ะ
กระท่อมมาเลยมันแวนบีประคอทั้งอีสานมันวะ
บ่แล้วนี่วีวคอไปบางทางมุมนะครับ
อืมอันนี้รสชาติก็จะขมขึ้นกัน
เดี๋ยวมา รสชาติอันนี้ขมติดลิ้นครับ
อ๋อ มาเบิ่งบีปลาคอ
ต้นเก่ามันไปเกิดแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นต้นใหม่บีบีปลาคอ
ต้น อืมดีปลากั้ง อันนี้จะขมหวานนะครับ
อืม อ๋อรสชาติจะขมหวาน
อืมขมหวานขม ขมแซ่บ
ทางอีสานบ้านเฮาเพิ่นได้กินกับหยัง
กินกับหลับ
กินกับลาบกับก้อย เข้ากันพอปานหยัง
เออเขากันกับหลับกับปน
อืม เข้ากันไปเลยเนาะ
แซ่บ แม่น
มา ตอนนี้ต้มอึ่งของเราก็กำลัง จะได้ที่นะครับ เดือดปุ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 ดเลย โอ้ เมนูมือนี้เขาท่าเป็นตาได้สามสิบปีแล้ว ที่บ่ได้กิน ต้มอึ่ง
ได้ยินเสียงหอมเลยนะครับ
ได้ยินเสียงหอมเลยวะกลิ่นหอมมาแล้วนะครับ
นี่ก็จะเป็นผักไปด้วยนะครับ อันนี้
เพิ่มยังเนี่ย
ใบมะขาม
ใบมะขามอ่อนนะครับ ลงไปแล้วนะครับเต็มหม้อแล้วทีนี้อันยะบัดนี้เอาความเปรี้ยว
อ่า
รสชาติจะออกมายังไงเดี๋ยวค่อยชิมกันครับ
เปรี้ยว เปรี้ยวนัวครับ เปรี้ยวไม่กระโดดนะครับ กดลงไปเลยจ้า
ไข่แตกมาแล้ว
ไข่แตกก็แสดงว่าสุกแล้วนะครับ นี่
เริ่มได้ที่แล้วครับ ทีนี้ก็จะยกหม้อไปแล้วนะพานยักษ์เป็นยังไง
ยกไปปรุงครับ
ไม่เขาขึ้นหน่อยแท้สิฮักบนน้อยนี่
มาฮักดอก โอ้ย
มา
เสียได้นะกงโลตั้งหลายบาทนะ
ของแท้ โอ้
เออทีนี้เราจะมาปรุงเพิ่มเติมนะครับ ใส่อะไรไปครับ
นี่คือหอมผักชีไปเรื่อย หอมหอม
หอมหัวหอมหัวแดงผักชีไปเรื่อยแล้วก็
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะครับนำโมตาซาลงไปแล้วแล้วก็มันจะมีพริกขี้หนูนะครับ
พริกสด อ่า
ไป
ว่ำเข้าไป
นะคนรอชิมอยู่ทางนี้แล้ว
ใส่ข้าวคั่วจ้า เบิ่งเด้อ
เอาทีนี้มาใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ
อืม
เพื่อเพิ่มความหอม เติมสีสันด้วยพริกป่นลงไป ใส่เยอะก็เผ็ดมากนะครับ ใส่ไปเยอะๆจะได้สีสันแบบ
พอแล้วครับ เดี๋ยว
จัดจ้าน
มันจะสดไม่ได้นะครับ ใส่น้ำปลานะครับ
เอาปรุงเข้าไป เพิ่มความนัวเข้าไปอีกด้วยน้ำปลานะครับ
ช้อนครึ่งครับ
หมดหม้อไหมอากงวันนี้
คิดว่าจะเหลือไหม
มา เดี๋ยวเราลองให้พานยักษ์ปรุงเสร็จนะครับมาชิมกัน
ข้าวคั่วพริกคั่ว ถนัดศอกชิมเองนะครับ
มาทีนี้
เสีย ทำไมไม่เอาแบบเบะมัน
เป็นอย่างไรนะข้าปรุงให้แล้ว
จะกลืนลงไหมอ่ะ
เฮ้ย
มึงโด้ปะนี่คนใต้กินอึ่ง
แสบกว่ามันแสบกว่าขาโตะอีกเลยอืม
มา เป็นจังไดบอกมึงดู
นัวอืม
ได้อยู่นะ
นะดีกว่าขาโต๊ะ
ได้แบบไหน รสรสชาติยังไง
เปรี้ยวนำ
อืมน้ำมันอร่อยกว่าเนื้อ
น้ำอะไรก่อนเนื้อ ไป ทีนี้ก็ยาวๆครับใส่ติดใจแย่งเลย
เอา อู้ตัวนี้ไข่แข็งอยู่
เอา ไข่แข็งไง
ไข่แข็งไข่แข็ง
ไข่แข็งไข่แข็ง <laughs> จัดไปนี่ครับ คนที่ชอบจริงๆก็คือทางนี้นะครับนี่
หมดหมด เอ้ย
เอาลองมึงดูต้มอึ่งแบบอีสาน
อย่างผัวกิน
อืม ได้อยู่ตัวเนี้ยไข่แข็งมันไข่มัน
กินครั้งแรกไหมกินครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
มาครับนี่คนกินประจำนะครับนี่
มึงเหลือมึงเรียก
รสชาติเป็นไงครับ
นี่ครับ ดูกล้อง
ไม่ต้องบอกไม่ต้องเร่ง
ลอย
ยอด
ลอย
เออตัวนั้นไข่มันร่อยอ่ะ จริงไข่มันแข็งดิอะอากง
อืมอืม
นี่ไงให้ชั้นนี้ตีตัว
อืม
พี่เกลือเอาตัวนี้ไปเลย
รสชาติเป็นไง
ได้อยู่ตัวนี้มัน
มันไหมไข่แข็งไหม
มัน แข็ง
แข็งมาก
ต้องไก่แข็ง
ไข่แข็งมาก อือหือปลือบัง รสชาติ
ร้อน
ฮะร้อน รสชาติเป็นไงปั่นพืช
สุดยอดครับ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ของแสบเห็นบ่นี่เห็นบ่
อืมได้ไหมย
ร้อยร้อยร้อย
ใครใครที่มีอึ่งเยอะๆ
ไม่มี
ก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมไปจับเอง
นึก นึกว่าครั้งแรกมันจะมีกินคงกินข้าวนี่ตอนนี้
กินซึ่งอึ่งยางเหรอ
ไม่มีเลย
มีไหม มีกินเขาไหม
ไม่มีกินข้าวเลย
อืม
คือเครื่องใส่เครื่อง
มันไม่ยางไม่คาว
ครับเครื่องปรุงครบแน่นอน
เครื่องเครื่องเครื่องปรุงใส่เครื่องครับ
ตัก ตักไปให้ใหญ่เคี่ยวทุ่งนึงเยอะ
นี่
นี่นะครับต้มอึ่งของเราวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หลาย ๆ คนก็มาชิมด้วยกันนะครับ
ได้ครอบครัว
ทั้งคนใต้ทั้งคนอีสานนำไปน้ำกัน นี่นะคลิปที่พี่น้องหลายคนอยากจะเห็นนะครับ ว่าคนใต้กับคนอีสานอยู่รวมกันเป็นยังไงนี่แหละประมาณนี้เลย
แถว แถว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 อีสานโลกี่บาท
อีกที
สี่ร้อยกว่าบาท
ซื้อประจวบโลร้อยสามสิบ
ไปหักคอเขาแล้วมั้ง
ไม่เขาเก็บวันนั้นเลยพี่
อืมอ๋อเราไปเอาที่
ฝนแรกฝนแรก
คือข้างทางมาเลย
ใช่ใช่
ใช่
เขาจับมาปุ๊บคือเราไปจอดแล้วก็
เขาเขาเขาขายโล
หักคอเลยซื้อเลยอ่ะ
ร้อย
ขายโล
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบใช่ไหม
ไม่แพงนะ
กลางทุ่งเลยนะครับนี่
ใช่
เมียไม่ให้ลงหาครับ
ร่อยเลยจริง
นะแซบ
สวยก้อย
ผ่านบอ
ผ่าน
สดชื่นไหม สดชื่น